สวัสดีครับรหัสดาว 78 รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาวเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในคราวต่อไป ในช่วงนี้นะครับมีบริการตรวจสอบดวงชะตานะครับ มีค่าครูเบาๆครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line @star78 @star78 นะครับ ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปดวงเดือนเมษายน 2564 สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ก็จั่วหัวกันไว้นะครับว่ามหาอุดยกกำลังสองมีทรัพย์รับโชคนะครับ ก็ช่วงต้นเดือนนี้ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ช่วงต้นเดือนนี้ยังถือว่าใช้ได้อยู่ เพราะว่า มีดาวนะครับมาช่วยนะครับอยู่ยังเป็นมหาอุดอยู่ถึง 2 ดวงนะครับ ดวงแรกก็แน่นอนครับตกค้างนะฮะความเป็นมหาอุดมาอยู่ตั้งแต่เดือนก่อนนู่นนะครับ ก็สำหรับ ดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์ก็มาเป็น มหาอุดอยู่ในภพปัตนินะครับ ก็คู่ค้าคู่สัญญาต่างๆนะครับ รวมไปถึงเรื่องความรักด้วยนะฮะ ก็แน่นอนครับ อยู่ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นมหาอุดแล้วเนี่ยยังได้เป็นอุดมเกณฑ์ด้วย ดังนั้นเนี่ยเรื่องต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อคู่ค้าคู่สัญญานี่ผมถือว่าดีทีเดียวนะครับ ก็ช่วยไปได้มากนะครับ แล้วก็ตัว ดาวเสาร์เนี่ยที่อยู่ในภพปุตตะเนี่ยนะฮะก็ เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนระยะสั้นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็ยังมีความเป็นเกษตราธิบดีของดาวเสาร์เข้ามาช่วยอยู่จริงอยู่นะครับแน่นอนครับดีแบบเสาร์ก็ยังอาจจะยากอยู่สักหน่อยนะครับแต่ก็ยังรวมๆแล้วก็ถือว่าดีนะครับรวมแล้วถือว่าดีในเรื่องของการงานการอะไรต่างๆนะครับก็เรียกได้ว่า จังหวะไหนที่เรายังพอทำอะไรได้ จังหวะไหนที่เรายังพอจะตักตวงอะไรได้เนี่ยขอให้ทำขอให้ตักตวงกันไปก่อนนะครับเพราะว่าในบางช่วงเนี่ยแน่นอนครับมันก็ต้องมีติดมีขัดกันบ้าง อย่างเนื่องจากว่าในห้วงเวลาเดียวๆกันเนี่ยนะฮะก็ตั้งแต่หลังวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็คือช่วงเดือนปลายเดือนที่แล้วเนี่ยแน่นอนครับดาวพฤหัสนะฮะก็ได้เคลื่อนเข้าไปใน ภพอริของท่านนะครับก็ตรงนี้แน่นอนครับการที่ ดาวศุภเคราะห์เข้าสู่เรือนที่เป็นทุสถานภพเนี่ยนะฮะเป็นเรือนอุปสรรคเรือนปัญหาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดความยากขึ้นนะฮะแต่ผมว่าไอ้เรื่องของความยากมันก็เป็นเรื่องปกติของการที่เราจะต้อง ดำเนินชีวิตหรืออะไรไปนะครับก็ ยิ่งถ้าเรารู้ว่ามันจะมีความยากมีอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยเราทำใจเผื่อไว้ผมว่าเผื่อใจไว้ครึ่งหนึ่งเนี่ย มันก็ยากลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับก็รู้ว่าตรงไหนดีมันดีนะเนี่ยจากดาวตรงนี้เนี่ยเวลาดีเนี่ยมันตรงไหนดีมันดีจริงๆนะครับและอีกอย่างก็คือไอ้ตัว ดาว เสาร์นะที่มันเข้าไปเป็นมหาอุดอยู่ในภพมรณะเนี่ยนะครับมันก็ ไปช่วยส่งเสริมเรื่องเก่าๆของเรานะฮะที่เราเคยทำนะฮะไว้อยู่เนี่ยแน่นอนครับมันอาจจะมีทั้งส่วนดีแล้วก็ส่วนเสียบ้างเนื่องจากตัว มรณะเนี่ยมันก็เป็นทุสถานภพอยู่บ้างนะครับแต่แน่นอนครับเมื่อรวมๆกันแล้วเนี่ยผมมองแนวโน้มไป ในเชิงบวกมากกว่านะฮะสำหรับในช่วงก่อนหน้าที่จะถึงช่วงท้ายๆเดือนนะครับ ก็เรียกได้ว่า มีอะไรทำกันไปเลยทีเดียวนะฮะมีอะไรทำกันได้มากนะฮะ ในห่วงเวลาตรงนี้ก็จัดการกันไปเพราะอย่าลืมว่ามันก็ยังมี ความดีของ ดาวอังคารที่ยังคงค้างอยู่ในเรื่องของความเป็นราชาโชคอยู่นะฮะก็อังคารเนี่ยยังมีความเป็นราชาโชคอยู่นะฮะ อีกส่วนหนึ่งนะฮะในภพสุภะนะครับอยู่ร่วมกับ ดาวพระราหูนะฮะ83นะฮะคู่แย่งคู่ชิงนะฮะก็เชื่อว่าคงจะไป ชิงส่วนแบ่งอะไรมาได้จากคนอื่นกันบ้างนะครับนะฮะมันไม่ใช่ว่าแหมเราจะต้องไปชิงเรื่องชิงดีชิงเด่นกันอะไรในลักษณะที่เป็นเรื่องในเชิงลบอย่างเดียวนะฮะก็อะไรที่มันเป็น ส่วนแบ่งที่เราควรจะได้มันก็น่าจะได้มาแล้วก็ดาวก็ยังอยู่ ในภพที่เป็นสุภาพด้วยนะฮะดังนั้นนะแย่งได้มาน่าจะดีกว่านะฮะน่าจะดีกว่าทีเดียวนะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่มีส่วนดี ดาวประจำตัวของท่านเองเนี่ยนะฮะก็แน่นอนครับมันมีส่วนหนึ่งอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่ อยู่ใน ภพมรณะอยู่เป็นเวลาหนึ่งแต่หลังจากนั้นเนี่ย ดาว ประจำตัวของท่านซึ่งก็คือดาวพุธเนี่ยนะฮะมันก็จะย้ายนะฮะ เข้ามานะฮะ อยู่ในภพสุภะนะครับแต่ว่าการ ย้ายเข้ามาอยู่ในภพสุภะเนี่ยมันก็ มีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่นะครับเพราะว่าการย้ายเข้ามาอยู่ในภพสุภะเนี่ยซึ่งภพสุภะเนี่ยจัดเป็นภพที่9นะฮะ จากลัคนาของท่านนะฮะซึ่ง แน่นอนครับการที่ดาวพุธอยู่ในภพที่9นะฮะจากลัคนาก็เป็นพินทุบาทด้วยนะฮะดังนั้นนอกจากจะมีเรื่องดีนะฮะก็ยังอาจจะมีเรื่องอะไรที่ เสียอยู่สักส่วนหนึ่งนะฮะสักส่วนหนึ่งนะฮะผมมองว่าดีสัก8ส่วนเสียสัก2ส่วนอะไรทำนองนี้ฮะเกี่ยวกับเรื่องของ ความ เจริญงอกงามที่ จะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของดาวประจำตัวท่านโดยดาวพุธนะฮะจะมาอยู่ ที่ตำแหน่ง ภพสุภะเนี่ยอยู่ค่อนข้างนานนะฮะก็คืออยู่ตั้งแต่ 29 เมษายนเนี่ยไปจนถึง2 กรกฎาคมดังนั้นเนี่ยเกือบ 2 เดือนทีเดียวนะฮะ แล้วก็ การที่มาอยู่เป็นพินทุบาท เนี่ยนะฮะ สองส่วนที่ว่าในที่ผมว่าจะเสียเนี่ยก็เพราะว่าตัวพุธเนี่ย มันมาอยู่ร่วมกับราหูนะสิครับ ก็ พุธอันธพาลวิวาราหูดังนั้นเนี่ย เรื่องที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ที่บอกว่าไม่ดีนะฮะน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนะครับเป็นข้องกับเรื่องกับความขัดแย้ง นะฮะเพราะว่า อย่าลืมว่า พระราหูเนี่ยนะฮะก็เป็นเจ้าเรือนภพอริด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ย ก็ในเมื่อ มาอยู่แล้วมีปัญหาขัดแย้งกันเนี่ยผมว่า ปัญหามันก็น่าจะมีความ รุนแรงพอสมควรทีเดียวนะฮะดังนั้นที่ก็ต้องบอกข่าวเตือนกันไว้ตรงไหนดีเราก็บอกว่าดีนะฮะแต่ว่าตรงไหนที่มันไม่ดีเราก็ต้องเตือนต้องบอกกันไว้นะฮะแต่ส่วนดีนี่ผมบอกได้เลยครับว่าคำว่ามีทรัพย์รับโชคเนี่ยก็คือตามนั้นจริงๆนะครับก็จะได้รับผลดีได้รับส่วนดีของ การที่จะ ดาวมันเป็นมหาอุดไปนะครับก็มหายุคยกกำลังสองมีทรัพย์รับโชคยังไงก็ขออวยพรให้ได้มีและก็ได้รับกันมากๆนะครับไอ้ตรงส่วนที่ เราจะต้องระวังก็อยู่ที่ท้ายเดือนนู่นนะครับที่ 19 เมษายนไปแล้วนะครับแล้วก็จะส่งผลยาวๆก็ประมาณสัก อีก 2 เดือนถัดไปนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ค่อยๆไปว่ากันตรงนั้นก็แล้วกันนะครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว 78 สวัสดีครับ